แฟนๆ Coreball Cafe ครับ เมื่อวานนี้นะแม่พูดถึงเรื่องราวอนาคตของแองปอสเตโกกูนะฮะ ผู้จัดการทีมของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ไปแล้วครับว่ายังไม่มีความแน่นอนนะฮะว่าสเปอร์จะทำยังไงต่อนะฮะจะให้เขาออกหรือจะให้อยู่ต่อ ถ้าจะให้ออกนี่ก็ต้องจ่ายเงินทดแทน 7 ล้านปอนด์นะ โดยมีโทมัสแฟรงค์นะฮะผู้จัดการทีมของเบรนท์ฟอร์ดฮะเป็นเต็งหนึ่งที่จะมาแทน เอาวันนี้ไปกันที่เรื่องราวของซนฮึงมินกันบ้างครับซนฮึงมินนะซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติเกาหลีใต้ครับ ย้ายมาอยู่กับสเปอร์นะฮะฤดูกาล 2015-2016 ครบ 10 ปีพอดีเป๊ะ 8 ปีก่อนหน้านี้นะฮะไม่เคยมีปีไหนเลยที่ยิงต่ำกว่า 10 ลูกบางปียิงไป 23 ประตูได้ดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกร่วมด้วยนะฮะมีปีนี้ฮะ ยิงไปแค่ 7 ลูกเองในพรีเมียร์ลีก 11 ประตูในทุกรายการ แต่ว่าในพรีเมียร์ลีกซนฮึงมินก็ยังทำได้ 9 แอสซิสต์นะฮะ เมื่อคืนนี้ไง ที่น้าแมวต้องพูดถึงเรื่องราวของซนฮึงมิน เพราะว่าเมื่อคืนนะฮะเดอะซันโอเคฮะความน่าเชื่อถือของเดอะซันมีไม่มากนะ แต่ถ้าเขาใช้คำว่า Exclusive คือกูมีเจ้าเดียว มีข่าววงในที่ยืนยันได้แน่นอน ความน่าเชื่อถือในข่าวนี้จะพุ่งปรูดไปอีกหลายเท่าเลยนะฮะ สังเกตนะว่าซนฮึงมินเนี่ยเป็นซูเปอร์สตาร์พรีเมียร์ลีกที่ไม่ค่อยมีข่าวว่าจะย้ายทีมนะ แต่ข่าวนี้ครับเป็นเรื่องเป็นราวแน่นอนนะ ถ้าเดอะซันใช้คำว่า Exclusive นะโดย สื่อเจ้านี้นะฮะยืนยันนะครับว่าหลายสโมสรในซาอุดิอาระเบียให้ความสนใจนะอย่างหนึ่งเลยฮะคริสเตียโนโรนัลโดทำท่าจะย้ายออกจากอัลนาเซอร์นะฮะทำให้ลีก ของซาอุดิอาระเบียครับจะต้องหาซูเปอร์สตาร์มาทดแทนก่อนหน้านี้ก็เล็งมาที่โมซาร่าแต่ล่าสุดอย่างที่เราทราบนะซาร่าต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลพร้อมกับได้เงิน ค่าตัวเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยนะฮะดังนั้นฮะซนฮึงมินจึงเป็นเป้าหมายต่อไปครับของลีกซาอุดิอาระเบีย ซึ่งแหล่งข่าวใกล้ชิดนะยืนยันนะครับว่าสโมสรท็อตแนมฮอสเปอร์นะฮะจะพิจารณาอย่างแน่นอนนะฮะถ้าได้ข้อเสนอที่ดีมากๆ เอานะแม้ว่าซนฮึงมินตอนนี้อายุ 32 ปีแล้ว แล้วก็ฟอร์มจะ drop ลงไป แต่ว่าเขายังต้องถือว่า popular มากๆนะฮะในทีมไก่เดือยทอง และเจ้าตัวตอนนี้happy กับสโมสรนะได้เป็นกัปตันทีม ได้ปลอกแขนมาจากอูโกโยริส พาทีมคว้าแชมป์ยูโรปาลีกฮะซึ่งเป็นแชมป์แรกครั้งแรกเลยครับในรอบ 17 ปี แล้วเพิ่งจะขยายสัญญาออกไปเมื่อเดือนมกราคมนะฮะแต่ก็อย่างที่ทราบกันนะว่าอนาคตของน้าแองยังไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าซนจะย้ายทีมในช่วงนี้จริงๆนะแมวก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะ เพื่อที่จะไปหาความท้าทายใหม่ และที่สำคัญฮะเงินทองได้เพิ่มอีกมหาศาลเลย <laughs> ก่อนหน้านี้แดเนียลเลวีไฟเขียวในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทีมครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นะฮะแม้ว่าอนาคตของนาแองจะยังไม่ชัดเจนนะฮะสเปอร์จะได้เงินมหาศาลจากการที่พวกเขาได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและมันจะดียิ่งขึ้นไปอีกถ้าได้เงินก้อนใหญ่จากการขายซนฮึงมินนะ นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องจับตามองนะครับ อนาคตของซนฮึงมิน สำหรับน้าแมวแล้วนะฮะถ้าได้เงินก้อนโตแล้วทุกอย่าง win-win หมดก็ย้ายได้ เพราะ ตอนหลังๆนะแมวรู้สึกว่าเวลาบอลอยู่ที่ซนฮึงมินมันไม่เหมือนเก่าแล้วนะฮะมันไม่ทะลุทะลวง การยิงประตูก็เฉียบขาดน้อยลง อาจจะได้เวลาจริงๆนะฮะที่จะเปลี่ยนแปลงนักเตะภายในทีมของสเปอร์นะครับถึงเวลาล้างไพ่ อะไรแบบนี้นะรอลุ้นนะครับทั้งอนาคตของแองปอสเตโคกลูนะครับแล้วก็ซนฮึงมิน วันนี้ในเรื่องของฟุตบอลตุรกีนะฮะแข่งขันพร้อมกันเที่ยงคืน 3 คู่นะน้าแมวฟันธงว่าแทบซอนสปอร์ไปเยือนจะมีแต้มที่บ้านของอัลตันยาสปอร์นะฮะกอสเทปไปเยือนนะฮะจะไม่แพ้คาซิมปาซาและกาลาตาสลายเล่นในบ้านนะฮะจะชนะบาซักเซเฮียครับผม